มา
มาแล้วจ้า
เตรียมกำลังไพร่พลให้พร้อม
มาแล้วจ้า
ในไม่ช้านี้
ไม่ช้านี้ ฝังมาก
ช่วยข้าหากำลังพลมาลบ
อุ้ย
ข้า จะอัญเชิญองค์เทพ
นี่แหละ
ให้ลงมาสิงอยู่ที่ร่างของหม่อมโกศล
เมื่อคืนเจ้าทำถึงใจข้ามาก แล้วมาตอนจะยก
ชอบเลย
แค่นี้ก็ถึงใจเรายังไม่ได้เริ่มเลย
คือหม่อมโกศลติดพิษแล้วตอนนี้
ติดเลย
ติดใจ
ติดไม่ไหว
นี่ไม่ได้เริ่มทำอะไรมากมายเลยนะ
เขาเรียกว่าข้าวใหม่ปลามัน
โอเคครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับ on air EP 6 นะฮะ ก็ on air ทุกๆวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่องวัน 31
ครับ แล้วดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือ www.iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
และอย่าลืมนะครับ ตอนนี้เรามีกิจกรรมแจกทองกันอยู่ด้วย แค่เซลฟี่กับพวกเรา แล้วก็เล่นตามกติกา ก็มีสิทธิ์รับทองไปเลยฉ่ำๆเลยจ้า
ทุกสัปดาห์เลยนะครับผม
ครับ
8 week เลยนะคะ
เจอกันนะคะ
มาลุ้นเป็นผู้โชคดีกัน
หมดคำถามที่ได้ค้างคาใจเพราะเธอ ตอบแล้วทุกๆ